ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า การรำพึงตามหนังสือกิจการอัครสาวกนั้น เราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความเชื่อของคริสตชนในสมัยนั้น ที่กว่าจะกิน เนื้อต่างๆได้เนี่ยก็จะต้องมีการระมัดระวังและก็จะมีการตัดสินของบรรดาอัครสาวก หรือว่าแม้กระทั่ง เรื่องของการที่จะเป็นคริสตชนในสมัยนั้น มันเราก็ทราบอยู่แล้วว่าคริสตชนก็เคย มีรากฐานอยู่ในศาสนายูเดลหรือยูดายนี่นะครับ ในศาสนายูดายนั้นผู้ชายทุกคนต้องเข้าพิธีสุนัต เพื่อจะได้บอกว่าเขาเป็นสมาชิกของศาสนา แต่เมื่อมาถึงศาสนาคริสตังของเราแล้วกว่าจะ อยู่โดยที่กว่าจะเป็นคริสตชนโดยที่ไม่ได้เข้าพิธีสุนัตเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรในวันนี้ก็มี ปัญหาของคริสตชนยิวบางคนจากแคว้นยูเดียเนี่ย แล้วก็สอนบรรดาพี่น้องว่าถ้าท่านไม่ได้เข้าพิธีสุนัตตามธรรมเนียมของโมเสสท่านจะรอดพ้นไม่ได้ เปาโลและบานาบัสไม่เห็นด้วย แต่ท่านก็ไม่ได้ตัดสินทันทีเพราะว่าหลังจากที่ รับปัญหาไปแล้วก็ต้องไปปรึกษากับบรรดาอัครสาวกมีการประชุมใหญ่แล้วก็เอาปัญหาต่างๆมาตัดสิน เหมือนกับสมัยนี้ที่พวกเรามีสังคายนาซึ่งพี่น้องคงจำได้ว่าประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้วก็มีสังคายนาครั้งหนึ่ง ที่เรียกบรรดาพระสังฆราช จากทั่วโลกมีมี สามพัน กว่าองค์นะครับพอยังจำได้ว่าต้องหาที่พักให้แก่ท่านเหล่านั้น แล้วก็ตอนเช้ามาก็เดินเข้าพระวิหารนบุญเปโตรและไปถกกันเรื่องต่างๆที่ พวกเรา พบเห็นในการปฏิบัติหน้าที่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งความเชื่อของเราก็อยู่เหนือประเพณีวัฒนธรรมต่างๆแต่บางครั้งวัฒนธรรมต่างๆอาจจะเหมาะสมที่จะใช้ได้ในบางแห่ง หรือว่าประเพณีบางอย่างที่เห็นว่าไม่เหมาะสมเนี่ยก็ก็จะมีการพูดจากันแล้วก็มีการโหวตคะแนนลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยพระสันตะปาปาก็จะมีเอกสารออกมาอย่างที่พวกเราได้เห็นนะครับ นี่ก็คือพระศาสนจักรคาทอลิก ที่มีหัวหน้าก็คือพระสันตะปาปา ส่วนบรรดาพระสังฆราชนั้น เขาก็ถือว่าเป็นผู้ที่สืบตำแหน่งจากบรรดาพระสาวก มีหน้าที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ในสังฆมณฑล และก็เป็นผู้ร่วมมือกับพระสันตะปาปาในการปกครองพระศาสนาจักร ดังนั้นเราจึงเห็นว่า ความร่วมมือให้ต่อกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น บรรดาสาวก สมัยก่อนก็ไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยว แต่จะมีการพบปะกันบ้างการ มาปรึกษาหารือและก็ตัดสินร่วมกัน คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดแล้วก็ทำตามความคิดของตนเองนั้นก็คิดว่า ในพระศาสนาจักรคาทอลิกก็เตือนไว้ว่าต้องระมัดระวัง เพราะ เราก็ยังมี พระเยซูเจ้า ที่เป็น ประมุขที่ยิ่งใหญ่ของพระศาสนาจักรที่เราไม่สามารถเห็นพระองค์แต่ว่าเราก็เชื่อว่าพระองค์ยัง เป็นผู้นำพระศาสนาจักรส่วนพระสันตะปาปาก็เป็นประมุขที่ ที่มาแทนองค์พระเยซูเจ้าที่เราเห็นนะครับ ฉะนั้นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้บางครั้งก็ทำให้คนผิดหวังบ้าง แต่ในที่สุดก็จะเข้าใจว่า น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านั้นต้องผ่านทางอัครสาวก ผ่านทางพระศาสนาจักรนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึงต้นองุ่นและกิ่งก้าน และเป็นสิ่งที่เมื่อใครได้ยินแล้วเนี่ย ก็จะ เข้าใจทันทีเลย เหมือนกับอีสปที่เคยเล่านิทาน รู้สึกว่าทุกครั้งที่อีสปเล่านิทานเนี่ยก็กินใจและทำให้คนเข้าใจองค์พระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่เล่านิทานทั่วไป แต่เล่าเรื่องเปรียบเทียบเพื่อจะได้ให้เราได้เห็น สัจจะหรือว่าเห็นความจริงที่อยู่ข้างหลัง สิ่งที่พระองค์เล่านะครับก็คือเรื่องต้นองุ่นและก็กิ่งก้าน ซึ่งเปรียบเทียบว่าพระองค์นั้นก็คือต้นองุ่น และพวกเราทั้งหลายเป็นกิ่งก้าน ถ้าหาก เราไม่ติดกับลำต้น กิ่งก้านไม่ติดกับลำต้นก็คงไม่มีใครที่โง่พอที่จะไปรอกินมะม่วงจากกิ่งไม้ที่ตัดไปแล้วเมื่อปีกลายใช่ไหมครับ พวกเราก็เช่นเดียวกัน เราตระหนักดีว่า ถ้าปราศจากพระองค์เราก็ทำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ก็เกิดดอกออกผล ไม่ได้ จึงต้อง มาตระหนักให้ดีว่า ทุกวันนี้เราอยู่กับพระองค์หรือเปล่า หรือว่ามีแต่ชื่อว่าเป็นคริสตชน บางทีพวกเราก็ อยู่ในโลก ที่ มีการท้าทาย ต้องตัดสินใจ ต้องแสดงออกซึ่งความเด็ดเดี่ยว มีมีบางครั้งพวกเราก็พูดถึงเรื่องของการแต่งงานไม่เรียบร้อยของลูกหลานของเราเนี่ย เห็นอยู่จะจะเลยว่าเด็กนั้นแต่งงานไม่ถูกต้องก็คือ ไปอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนจะอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการขอเพราะอีกฝ่ายนี่ทางผู้หญิงนี่เขาก็ไม่ยอมแน่นอน เมื่อไปขอเนี่ยก็ทุกคนก็พยายามที่จะเอาหน้าเอาตาเอาญาติโยมไปให้มากที่สุดแสดงถึงความยิ่งใหญ่ แสดงถึงความมีหน้ามีตา แล้วหลายคนที่เป็นคริสตชนนั้นรู้อยู่ว่าการไปอย่างนี้มันผิด พี่น้อง มันผิดก็เพราะว่าเรา เป็นคริสตชนเราจะเป็นเป็นไม้ที่ปักแน่นอยู่ในองค์พระเยซูเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม้หลักปักขี้โคลนอะไรทำนองนี้ รู้อยู่ว่าการไปนี่คือการสนับสนุนให้ลูกหลานของเรานั้น ผิด ทำผิด ออกนอกลู่นอกทาง และบางคนก็ไม่ได้กลับมาเลย จะว่าสมน้ำหน้าก็ใช่เพราะว่าผู้ใหญ่ ที่ เป็นเป็นคนที่นับหน้าถือตาของบ้านเมืองเนี่ยไปสนับสนุนลูกหลานให้ทำสิ่งที่ มันไม่ถูก ผิดกฎของพระศาสนาจักร แล้วก็บอกเออก็ไม่เป็นไรหรอกเราทนไปเดือนเดียวทางพระศาสนาจักรในมิสังของเราก็อเปหิไม่ให้เราแก้บาปรับศีลหนึ่งเดือน และพ่อแม่ก็ไม่ให้แก้บาปรับศีลหกเดือนไม่เป็นไรหรอกขอแต่ว่าลูกหลานของเราได้อยู่ด้วยกัน เอ รู้สึกว่าจะ ผู้ใหญ่ก็จะกลายเป็นเด็กไปแล้วมั้ง เพราะผู้ใหญ่จะต้องเป็นคนที่มีความคิด ที่ถูกต้องประพฤติ เป็นตัวอย่างเดินให้เขาได้ดูเป็นแบบอย่าง และดังนี้ลูกหลานของเรา เมื่อรู้ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นดีด้วย เขาก็จะต้องคิดมากกว่ามากกว่าเดิมอีก ไม่ใช่ว่าลูกคนนี้แต่งงานไม่เรียบร้อยพ่อแม่ก็จัดให้ญาติโยมไปคนที่สองก็เหมือนกันคนที่สามก็เหมือนกันและอย่างนี้ พี่น้องวาดภาพไหม ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรในสังคมคาทอลิกของเรา ดังนั้นเมื่อฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วเราก็ต้องเลือก ว่าเราจะเป็นกิ่งก้านหรือเราจะเป็นกิ่งก้านที่ถูกตัดไปแล้ว มันก็จะไม่เกิดดอกออกผล ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมี ปรีชาญาณมีสติปัญญาในการที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง และไม่ยอมที่จะเดินตามเด็กๆที่ทำผิด เพราะว่า บ้านเมืองของเราจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อผู้ใหญ่เนี่ย เป็นผู้นำทางไม่ใช่ให้เด็กนำทาง ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้อยู่เย็นเป็นสุขและเป็นคริสตชนที่ดีนะครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng